เหมียวเจ้าเหมียวซับทวี ซับทวีอ้อนหลวงปู่ละ ปุ๋ยไปทำงานลูก ปุ๋ยไปทำงานเนอะปุ๋ยไปตัด ตัดกิ่งไม้ที่มันเกะกะเกะกะ แทงกายนี้ตัด แทงกายตัดกิ่งไม้เกะกะเกะกะตรงโน้นเนาะ ซับทวี ศรีสุดา ไป ช่วยหลวงปู่กัน ช่วยหลวงปู่กัน ตรงนี้เก็บกวาดใบไม้แล้ว เดี๋ยวไปตัดกิ่งไม้ตัดต้นไม้ที่มัน เกะกะเกะกะออกเนาะ ต้นไม้ก็มีหลายๆต้นที่ เป็นไม้ประดับนะ ไม้ประดับถ้าเราไว้ไม่ตัดไม่แต่งเขาก็จะรกจะบัง บังภูมิทัศน์บังทัศนียภาพ ในการมองเห็น ต้นไม้นี่เป็นไม้ประดับมันเขาเรียกว่าอะไรต้น คอยดัดคอยดัดหรือเปล่า <laughs> เรียกชื่อไม่ถูกนะปลูกไว้นานแล้ว เขาก็เมื่อก่อนนี้แต่เป็นพุ่มๆสวยดีพอดีช่วงฝนตกมันก็จะแตกใบเยอะ แตกใบเยอะ ก็เลยทำให้บังตรงนี้หลวงปู่จะตัดตรงนี้ออกนะ จะตัดแต่งให้ดูดี ต้องดูก่อนว่ามีแตนอยู่หรือไม่ ครั้งที่แล้วตัดไปไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ ตรวจสอบก่อนมีแตนแตนต่อย แตนต่อยก็เจ็บเลยกันนะ อุ้ย อุ้ย ตัดดอกให้ ดูบางๆ จะได้ไม่รกไม่นาน ให้ตัดไปบ้างละ ใครให้กำลังใจหลวงปู่นู้นเนี่ยฮะ ซับทวีอุ๊ย ซับทวี ทวีนั่งเฝ้าหลวงปู่เลยเหรอ ซับทวีนั่งเฝ้าหลวงปู่เลย นี่ดอกออกแล้วเนี่ย ดอก วาสนา ดอกวาสนาออกแล้ว โรยแล้วเนี่ย แห้งเหี่ยวแล้ว วาสนาออก วาสนาออกดอกแสดงว่ามีวาสนานะ มีวาสนา มี วาสนา มี เหมียว เหมียวมีวาสนา ด้านนี้ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวตัดด้านนี้ก่อนนะ ครับเดี๋ยวขอหลวงปู่ขอ <laughs> ยุติไว้ที่นี้ก่อนนะ ที่ตัดไปหลายต้นแล้ว นี่ต้นหนึ่งนี่ยังไม่หมด ตัวนี้ก็ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดออกไปจะได้โล่งๆ ตัดแล้วเดี๋ยวก็เก็บ เก็บส่วนที่ตัดออกแล้วไปนู่น ใครนั่งเฝ้าหลวงปู่อยู่นี่อีกเนี่ยสองเหมียว ใครอยู่ตรงนี้ ใครอยู่ตรงนี้ แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดอยู่นี่ แพนด้าหนวดกับ แพนด้าเทาขาวใหญ่ แพนด้าเทาขาวใหญ่อืม นั่งจุดนี้ เกาเกาเกาอะไรลูกหืม เกาอะไร เขามีตัวอะไรนะ ตัวเหมือน ตัว เหา <laughs> ตัวเหา ตัวเล็กๆดำๆเหมือนเหา เหา มันเหาคนนี่นะ เห็บไม่ใช่เห็บหรอกหมัด หมัดหรือเหานี่แหละคล้ายๆกันนะพันธุ์เดียวกันมั้ง อยู่เยอะ นี่ก็ตัดแล้วนี่ ตัวนี้ตัดแล้ว ตัดออกแล้วเป็นพุ่มแล้ว เป็นพุ่มเป็นช่อตรงนี้แล้วครับ ตัวนี้ก็ตัดแล้วเป็นพุ่มนี่โค้งโค้งโค้งนี่ ตัดแต่งออกเนาะ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอ บุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติอยู่นี้ จงส่งผลอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านได้ อานิสงส์ผลบุญนี้ด้วยเช่นกันขออนุโมทนาสาธุ เดี๋ยวคัดลั่นคล้องระฆัง ส่งสัญญาณให้เบื้องบนได้รับทราบว่า ร่วมอนุโมทนาบุญ สร้าง บุญกุศลด้วยกันครับ ขอบุญใดๆที่ทุกท่านปรารถนาจงสำเร็จสมปรารถนา ทุกประการเทอญสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง แล้วขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็ยังทำไม่เสร็จแล้วทำไปเรื่อยๆอยู่ ทำไปเรื่อยๆทำเท่าที่ มีเวลา ข้อก็เริ่มล้าแล้ว ใช้พลังเยอะจุบๆกับก็เดี๋ยวพวกมาคิดต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ คงจะมีเวลาทำอีกไม่นานเนาะ ถ้าทำไม่ไหวก็ต้องพัก ถ้าทำไม่ไหวคือ หมดแรง หมดแรงเครื่อง หมดแรงพลัง พลังกายพลัง พลังกาย เสื่อมสภาพหมดแรงก็ต้องหยุดขอโมทนาสาธุได้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขเจ้า